จากภาพที่ได้มองเห็นอยู่ขณะนี้นะครับ เป็นความภาคภูมิใจอย่างที่สุดนะครับ ของ ทั้งกองทัพเรือไทย และก็กองทัพเรือสหรัฐ
Uh, the first song the marching band going to perform today is the Royal Marine March.
สำหรับเพลงพระราชนิพนธ์มาร์ชราชนาวิกโยธินนะครับ เป็นเพลงที่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้โปรดเกล้าพระราชทานให้กับกรมนาวี
การฝึกผสม CARAT สองพันสิบ ในครั้งนี้นับเป็นการฝึกครั้งที่ สิบหก โดยฝ่ายไทยได้มอบหมายให้กองเรือฟริเกตที่สอง กองเรือยุทธการเป็นหน่วยรับผิดชอบการฝึก ซึ่งมีพลเรือตรีชัยยศ สุนทรนาถผู้บัญชาการกองเรือฟริเกตที่สอง เป็นผู้อำนวยการฝึกฝ่ายกองทัพเรือไทย และพลเรือตรีหญิง นอร่า ดับเบิลยู ไทสัน ผู้บัญชาการหน่วยส่งกำลังบำรุงกองกำลังสหรัฐประจำภาคพื้นแปซิฟิกเป็นผู้อำนวยการฝึกฝ่ายสหรัฐ
กำลังกองทหารเกียรติยศหนึ่งกองร้อย กระผมขออนุญาตเรียนเชิญผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารเรือตรวจแถวทหารกองเกียรติยศต่อไปครับ
Good morning. It is truly an honor to be here to mark the beginning of the sixteenth
งาน
CARAT Thailand.
จะมีความมุ่งมั่นตั้งใจอดทน ทุ่มเทกำลังกายและสติปัญญา และผมขอเปิดการฝึก CARAT สองพันสิบ ณ บัดนี้
การเดินทางของเรือจากกองเรือเฉพาะกิจที่ เจ็ดสิบสาม และจากหน่วยส่งกำลังบำรุงภาคพื้นแปซิฟิก และหน่วยกำลังประกอบที่สำคัญ อันได้แก่กำลังรบยกพลขึ้นบก นาวิกโยธิน พร้อมรถโจมตีสะเทินน้ำสะเทินบก มาถึงฐานทัพเรือสัตหีบเช้าวันที่ สิบสาม พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
Thank you very much. Thank you.
โดยฝ่ายไทยมีเรือหลวงจักรีนฤเบศรเป็นเรือธง พร้อมทั้งยังประกอบด้วยเรือหลวงตากสินเรือหลวงพุทธเลิศล่านภาลัย เรือหลวงกระบุรี เรือหลวงตาปี เรือหลวงคีรีรัตน์ เรือหลวงคำลนศิลป์ เรือหลวงสุรินทร์ เรือหลวงลาดย่า รวมทั้งอากาศยานประจำเรือและที่เข้าร่วม ในช่วงก่อนฉากสำคัญต่างๆของการฝึกจะเริ่มขึ้น กิจกรรมเพื่อสาธารณประโยชน์ คือการสร้างอาคารอเนกประสงค์ที่โรงเรียนบ้านคลองกลำ จังหวัดระยอง การฝึกทางยุทธวิธีด้วยเครื่องฝึกจำลองยุทธที่กองการฝึกกองเรือยุทธการ ยุทธวิธีปราบเรือดำน้ำ การสาธิตการทำงานของยานบินไร้คนขับ การฝึกการปฏิบัติการตามลำน้ำ การปฏิบัติการวางทุ่นระเบิดทางอากาศ การปฏิบัติการล่าทำลายทุ่นระเบิด จนถึงวันที่เรือทั้งสองฝ่ายได้ออกเรือเพื่อประกอบกำลังทำการฝึกในทะเล การฝึกที่สำคัญได้แก่การยิงอาวุธปล่อยป้องกันตนเองระยะประชิดจากเรือหลวงจักรีนฤเบศรเข้าทำลายเป้าที่จะถูกยิงมาจากเรือ ยู เอส เอส ตอตูกา
The profile is lower to the water so that it gives them a, um, a harder target to hit. And then we'll be going three hundred knots, so um, the altitude will be two hundred feet. And then um, we'll take and do one pass around, and then uh, they'll, they'll take and kill it.
ส่วนการฝึกทหารนาวิกโยธินก็กำลังดำเนินไปณที่ตั้งของกองพลนาวิกโยธินหน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน
โอเคปืนแนบไว้ เขาจะแจ้งมาว่า หนึ่งร้อย เมตร ถึงหาด เราจะต้องปลดชูชีพ เปิดน้ำรังเพลิงห้ามไกล บรรจุกระสุน
กลางอ่าวไทย การยิงเป้าโดรนของทางฝ่ายสหรัฐเป็นไปอย่างล่าช้าเนื่องจากสภาพอากาศที่เต็มไปด้วยเมฆในช่วงบ่าย โดรนลูกแรกหายเข้าไปในเมฆฝน ลูกที่สองประสบปัญหาเรื่องไฟฟ้ากว่าจะยิงได้เกือบชั่วโมงและไม่ทันที่เรือหลวงจักรีจะยิงก็ตกไปเสียก่อน หลังดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าการยิงโดรนกลางคืนครั้งแรกและการยิงอาวุธปล่อยป้องกันตนเองระยะประชิดมิสทรัลก็เริ่มต้นขึ้น
แท่นหนึ่งแท่นสามทำการตรวจสอบเป้าอากาศยานข้าศึกแบริ่งขวาหนึ่งเจ็ดศูนย์ ตรวจสอบเป้าแบริ่งขวาหนึ่งเจ็ดศูนย์ แท่นสามพบเป้า Start sequence lock on ระวังยิง
เช้าวันสุดท้ายของการฝึก CARAT สองพันสิบ การปฏิบัติการสะเทินน้ำสะเทินบกโดยทำการยกพลขึ้นบกได้เริ่มต้นขึ้น ฉากการฝึกสุดท้ายได้สิ้นสุดลง ประสบการณ์และมิตรภาพที่เกิดขึ้นเป็นช่วงเวลาที่มีค่าและเปี่ยมไปด้วยสปิริตของทหารเรือที่ดี สะท้อนให้รู้ว่าท้องทะเลผืนใหญ่แห่งนี้ยังคงมีผู้พิทักษ์ป้องกันตราบนานเท่านาน